สวัสดีครับ ผม ครูแค้ม จากโรงเรียนสอนขับรถพัฒนาการขับขี่ระยองนะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำการใช้ เกียร์ออโต้ สำหรับรถ โตโยต้า ยาริส สำหรับที่ ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับสำหรับ Toyota Yaris มันจะมีตำแหน่ง อักษรนะครับ มันจะมีตำแหน่งอักษรตัว P ตัว R ตัว N ตัว D ตัว S แล้วก็ตัว B นะครับ <coughs> ซึ่งตำแหน่งตัว P นะครับเขาเรียกว่า เกียร์ จอดนะครับ ใช้เมื่อไหร่นะครับ ใช้เมื่อรถหยุดที่ผู้โดยสารผู้ขี่ไม่อยู่บนรถ เช่นเราจะจอดรถบน สถานที่จอดรถเราโรงจอดรถ จอดรถเพื่อลงตลาดอะไรประมาณนี้นะครับ ตัว R ตัว R นั่นคือเกียร์ถอยครับ ตัวเกียร์ถอย N N คือเกียร์ว่างครับ N เกียร์ว่างใช้เมื่อไหร่ ใช้เมื่อรถหยุดที่ผู้โดยสารผู้ขี่อยู่บนรถครับ รถติดไฟแดง ตัว D ตัว D นั่นคือเกียร์เดินหน้านะครับสำหรับตัว S กับตัว B นะครับ แต่ละคันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อักษรทั้งสองตัวนี้นะครับ ตัว S เขาเรียกว่าเกียร์ speed นะครับ เราต้องการใช้ เมื่อตอนเราจะแซงนะครับ เพื่อทำให้รถมีความเร็วขึ้น แล้วก็รอบที่สูงขึ้น ครับส่วนตัว B ตัว B นั่นคือเกียร์ต่ำครับ ขึ้นเขาลงเขาถนนมีน้ำท่วมขังนะครับสำหรับเกียร์แบบขั้นบันไดลักษณะนี้นะครับ สังเกตอยู่ที่หัวเกียร์ครับ มันจะไม่มีปุ่มกดนะครับ มันจะไม่มีปุ่มกด มันจะเป็นแบบขั้นบันไดตามล็อกลงมาเลยครับ ก่อนเข้าเกียร์ทุกครั้งนะครับ เราต้อง ใช้เท้าเหยียบเบรกนะครับ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกแน่นอนนะครับตำแหน่งเกียร์ P จะเข้าไม่ได้ ลองดูครับ นะครับ ดึงลงมาตามล็อกเลย ตามที่เราต้องการนะครับว่า เราอยากจะใช้เกียร์ไหนนะครับ โยกมาได้เลยนะครับ แต่เกียร์อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเกียร์แบบ ไม้บรรทัดนะครับ ถ้าเกียร์แบบไม้บรรทัดเนี่ยมันจะเป็น <coughs> ตรงเลยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มกดด้านหน้าหรือด้านข้าง ทีนี้สิ่งที่ท่านเห็นสิ่งที่แปลกออกมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีตรง ตำแหน่งตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ ตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่เราใช้กุญแจเพื่อ เสียบคลายเกียร์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ถ้าเราจะหยุดรถอย่างเช่น เราจะหยุดรถอยู่ห้างสรรพสินค้า หรือหยุดรถที่ขวางหน้าคันอื่นเนี่ย นะครับ ถ้าเราใส่เกียร์ P เลยแน่นอนมันจะเป็นเกียร์ที่ล็อกจอดนะครับ แล้วคนอื่นเขาจะมาเข็นรถเราไม่ได้ เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเราจะหยุดรถแล้วก็ลงมาเกียร์ว่างนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราต้อง ก่อนปิดรถเราต้องใส่เกียร์ P ซะก่อน พอใส่เกียร์ P ปิดเครื่องแล้วก็เอานำกุญแจมาเสียบตรงนี้เลยครับ พอนำกุญแจมาเสียบตรงนี้ปั๊บนะครับ แล้วเราก็เสียบลงไปเลยครับ เสียบลงไป เสียบลงไปเพื่อที่จะให้ตำแหน่งนี้มันคลายล็อกครับ พอมันคลายล็อกเสร็จเรียบร้อย เราก็จะสามารถ ล็อกเกียร์คลายล็อกเกียร์ลงมาเกียร์ N ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่คลายล็อกนะครับถอดกุญแจเสร็จแล้วเราจะ เอาเกียร์ออกมาจากเกียร์ P ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีใช้เกียร์คร่าวๆเบื้องต้นนะครับ บางคันนะครับมันอาจจะมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนั่นคือเราสามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์แมนนวลก็ได้นะครับ มีหลายประเภทนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ เรื่องเกียร์อีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นลักษณะที่มีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนะครับ เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนั่นแสดงว่าเป็นเกียร์ที่เราสามารถเปลี่ยนเกียร์เอง ก็ได้สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณครับ